สวัสดีพี่น้องผู้ติดตาม ดาวโจรลาวประตูชัยอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อเช้านี่กะ ของลาวประตูชัยกับเขาซี่หลุดอยู่พี่น้อง มีเขาหลุดเขาวินอยู่ จับวินกับเขาอยู่เนาะพี่น้อง เขาวินเขาหลุด เขาซี่หลุดลาวประตูชัยชุดลาวประตูชัยเขาอยู่สันติภาพ กับประชาชนลาว ก่อนสิเบิ่งวันที่ ไอ้27กะ เบิ่งหมู่เช้านี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะของหมู่เช้านี่ก่อนก็มี ดาวจนสตาร์กะ เข้า02แล้วพี่น้อง วิ่ง05เด่น05ได้02สัน ลาวประตูชัย ลดพี่น้อง ลาวสันติภาพ วิ่งศูนย์เขาวิ่ง สันติภาพแม่นบ่พี่น้อง สันติภาพ01สันติภาพมี01มีวิ่ง01กลมเด่น01เข้า0พี่น้องสันติภาพได้เก็ต0แล้วก็ เลขไอ้วิน เขา84เขาลูดวินพี่น้องลูดกับวินเด้อ ของสันติภาพ ประชาชนลาว จับคู่83จับคู่83ลูด83เขาทั้ง8ทั้ง3ได้13กับ98พี่น้องเขาลูด บนลาง ลาเอกตาลุดพี่น้อง ลาเอกตาลุด ลูดวินกับว่าเขาเอาพี่น้องมาเบิ่งของวันที่28เลยเนาะพี่น้องเอ้ยวันที่27เลยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นข้ามไปวันหนึ่งอีก วันที่27 เมษายน 2567ดาวโจรสตาร์จับคู่28 45 45 30 30 30แล้วก็ วิ่ง 28 วิน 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 023 0 2 3 0 2 3 4 5 0 2 3 4เอาสำนีพี่น้องว่าเอาหมด จนตัดคู่ออกไปเอา4ตัวพ่อ มันจังมาหลายพี่น้องตัด4ตัว วิ่ง28กลม28เอาอย่ามานอนหนีละอย่ามานอนหนีอย่ามานอนหนีว่าอย่ามานอนทางข้างนอนลงนอนลงนี่นอนลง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 หันละ เขียนเลขให้เพิ่นก่อนลูกเขียนเลขให้เพิ่นก่อน คือกินอิ่มหมดซุแนวแล้วเดี๋ยวนี้ เขาก็อิ่มปลาก็ได้กินหลายแล้วปลาทู อย่ามากวนตาไหม อย่ามากวนตา เพิ่นจะเขียนเลขเพิ่นจะ เด็กกวนอย่ามานอนลงหันแล้วนอนลงหันนอนลงนอนลงนอนเมียบลงหันนอนเมียบลงหัน ลาวประตูชัย เอามันเป็นหยังก่อนเดี๋ยวนี้จังสิเขามาตั้งแต่ทางหน้าแต่นอนลง ประตู ใช่ ไม่อะไรก็ห้องอีกแล้วเดี๋ยวปวด พัดลมให้อีกเนาะ เย็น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 ลาวประตูชัย จับคู่ จับคู่ตัวเดียว90 90 45 45 74วิ่ง90วิน วิน 045 04579 45 วิน 04579 หาตัวพี่น้อง ใส่เขามาวังหนึ่งหันปิดหลับอยู่ วิ่ง 90 กลม 90 ลาวสันติภาพ สันติ โอ้ยเนาะ ลาวสันติ สันติภาพ สันติภาพ จับคู่ 63 63 07 07 53 53 วิ่ง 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 63 63 วิน วิน 03 5 6 7 03 5 6 7 03567 วิ่ง 63 กลม 63 ประชาชนลาว ชาชนลาว ชนลาว ชนลาว จับคู่ 8 9 89 40 40 84 84 แล้วก็วิ่ง 89 89 วิน วิน 40 89 40 89 ลาวเอ็กต้า ลาวเอ็กต้า จับคู่ 34 39 39 14 14 วิ่ง 34 วิน วิน 1349 1349 วิน วิ่ง 34 กลม 34 แคปหน้าจอพี่น้อง ไปเข้ามาแล้ว แคปหน้าจอ ผู้เข้ามาใหม่กะกดกระดิ่งติดตามไว้พี่น้อง เพื่อที่บ่ได้ผิดพลาดรายการดีๆ ของเก่งๆ นะพี่น้องเนาะ ลาวประตู ลาวโจรสตาร์ วันที่ 27 มื้อแลงนี่แหละพี่น้อง มื้ออื่นเช้าที่ 6 ทุ่มครึ่งไปพุ้นละ 27 เมษา 2567 จับคู่ 28 45 30 วิ่ง 28 กลมเด่น 28 สามตัว เอ้ย บ่แม่น <laughs> ลืม วิน 02 34 ลาวประตูชัย 90 45 74 วิ่ง 90 กับเน้น 90 วิน เลขวิน 045 79 ลาวสันติภาพ 63 07 53 วิ่ง 63 กับเน้น 63 วิน 035 67 ประชาชนลาว ประชาชนลาว 8 89 89 40 84 วิ่ง 89 ลืมเขียนพี่น้อง กลม 89 วิน 40 89 ลาวเอกตา 34 39 14 วิ่ง 34 กลมเด่น 34 วิน 13 49 เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ ไผเข้ามาแล้ว ให้โชคดีโชคๆ มันๆ กันทุกคู่ทุกคน ร่ำๆ รวยๆ กัน เงินทองไหลมาเทมา อย่าเจ็บอย่าจนนะพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่สุดต่อไป สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี